พวกคุณคือผู้หญิงที่ถูกคัดเลือกจากทั่วประเทศ ใครจะได้แต่งงานกับคุณชายเทน และคุณชายดิน ถึงเวลาแล้วครับ ว่าใครจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
นี่เราสองคนเนี่ยต้องมาเลือกคู่หมั้นผ่านไม้กั้นนี่จริงๆเหรอวะ
น่าสนุกดีนะครับพี่ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นผมขอเลือก เบอร์2
ผมขอเลือก เบอร์2ครับ
คุณเบอร์2และคุณเบอร์3ก่อนที่จะได้ออกมาเห็นหน้ากัน มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
ฉันดีใจมากๆเลยค่ะที่คุณเลือกฉัน แล้วคุณน่ะจะไม่เสียใจแน่นอน
ฉันก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะที่คุณเลือกฉัน ฉันเป็นแค่คนธรรมดาคนนึงอะค่ะ แต่ว่าฉันสัญญาเลยนะคะว่าฉันจะทำให้คุณเป็นคนพิเศษที่ได้เลือกฉันค่ะ
ขอเชิญทั้งสองคนออกมาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณชายเทน ฉันชื่อแอนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณชายดรีม ฉันแอนนะคะ
นี่มันบ้าอะไรเนี่ยเนี่ยนะผู้หญิงที่ถูกคัดเลือกมาแล้วจากทั่วประเทศอะผิวหมองคล้ำหยาบกร้านไม่ใสไม่เรียบเนียนเลยอะ
ใช่ ผิวคล้ำไม่เนียนใส ไม่สวยเลยอ่ะ การเลือกคู่ครั้งเนี้ยพวกเราขอยกเลิก
เฮ้ย คุณชายคะ คุณชายเดี๋ยวก่อนสิคะ
เฮ้ยนี่พวกแก ใจเย็นก่อนสิเป็นไรเนี่ย
จะให้ใจเย็นได้ไงแก ฉันอุตส่าห์ผ่านการคัดเลือก จะได้แต่งงานกับผู้ชายอยู่แล้วเชียว แต่กลับต้องมาโดนไล่ออกแบบเนี้ย
จริงแก พวกเขาอ่ะบอกฉันว่าพวกฉันอ่ะผิวหมองไม่มีออร่าผิวหยาบไม่เรียบเนียน และแกคิดดูดิ แกจะไม่ให้ผิวฉันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะก็ตอนที่ฉันอยู่ใต้อ่ะฉันช่วยพ่อแม่ทำส่วนยาง ไหนจะลมทะเลอ่ะแก
เออ แล้วตอนฉันอยู่อีสานอ่ะ ฉันก็ทำไร่ทำนาโดนแดดทุกวันอ่ะ ผิวมันก็ต้องไม่ออร่าแล้วก็ไม่ขาวเป็นเรื่องปกติปะวะ นี่ ถ้าเขาอยากได้คนผิวดีๆอ่ะทำไมไม่เอาแฟนเป็นลูกคุณหนูหรือว่าคนที่ไม่ทำอะไรอ่ะ เอาแบบนั้นดิ มาเอาพวกฉันทำไมเรา
เน่ ถ้าผิวเสียผิวไม่ดี มันก็ทำให้ดีได้ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยพวกแกเอง
แกพูดจริงเหรอ
แกพูดจริงเหรอ
นี่ไข่มุก แกพาฉันมาที่ไหนนะคะ ไกลก็ไกลนะไม่เห็นมีใครสักคนเลย เสียงใครอะ
แกได้ยินไหม
เฮ้ย ไข่มุก ฉันว่าเราไปจากที่นี่เถอะ หัวเผลอเลยฉันอยากได้แล้ว
จริงแกกลับเถอะนะไปเถอะไปเร็ว